เนี่ยเอาลวดบ่วงลวดบ่วงดักไว้นี่ได้เลยนี่นี่เห็นบ่นี่ นี่ เห็นบ่นี่
อู้แม่นอีหลีว่ะ
แม่นแมวแล้วหนูแล้วนะ
เนี่ย นี่หนูนี่เห็นว่าถ้าถ้าเกิดว่าได้เลยนี่
นี่เรียกข้องมัน
ได้ไหมครับกั้ง
พอได้อยู่ครับ
ไหนขอดูหน่อย โอ้ลายตัวนี้แม่นแม่นเบิดเลยว่ะ
หลายเลยหลายอยู่แม่นแม่นครับผมแม่น
เดี๋ยวของไผ่
ของผมนี่แหละครับ
อ๋อโอเคครับ เดี๋ยว แม่นเบิดเลยบ่นี่
แม่นแม่นแม่นครับแม่นแม่น
อ๋อครับผม
ถามถามอยู่บ่ครับ
บอบอเดี๋ยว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  ที่ตั้งมังไดมานี่
ตักไปเรื่อยๆเนาะ
อ๋อครับผมเดี๋ยว สอง อ๋อ ได้ไหม
ได้ เห็นมันเล่น
นี่ไงนี่ไง
คนเชื่อกันได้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  มันดำเนาะ
หน้าตาเก่งๆว่ะ
จะเต็มแล้ว
โอ้หน้าตาเก่งเลย
เย้ตัวที่เท่าไหร่ตัวที่สอง
ตัวที่สองนั่นนั่นนั่น
อ่าตัวที่สอง
อันนี้ใช่ไหม อันนี้กั้ง ว้าคือได้หลายเลย
ไหนอะ
ใต้เขียดใต้เขียด
ใต้สะพานหรือว่าลายเป็นยัง ลาย ไกลไปแล้วยิงดิ อุ้ยออกจำเออได้ได้ได้
ได้บาย ขอชมผลงานหน่อยครับ
ไม่ได้ไม่ได้ครับผม
ไม่ได้
โอ้โห ตรงนี้เริ่มไปแล้วครับ
โอเค เป่ามันมาดิไม่ได้อยุติ ใส่เบิ่งดู
โอ้ยหลุด
หลุดซ้ำใส่เบิ่งดู มาได้ซ้ำ
นั่นนั่นนั่น
ได้ละ อ้าคือได้หลายแท้ ตัว ยังเยอะครับ ยัง ได้ป่ะเชฟ เชฟก็ดี นี่เชฟอยากว่านี่จะติดตัวน้ำมัน อันนี้อะไรครับ
กั้งครับ
อันนี้กั้ง
กุ้งใหญ่กุ้งใหญ่
กุ้งใหญ่ มามือนี้มาสอนกั้งครับผม
เอาคนตามเยอะ
ป้าคือเดี๋ยวอะไรเนี่ย
เอา
แม่
ฮัลโหล
แม่บอก
ฮัลโหล
ฮัลโหลโอล่า
เรามอเตอร์ไซค์
เดี๋ยวจะจะจะโชว์ตัวนี้ให้เบิ้ง
ไหนมึงดู อันนี้กั้งนะครับนี่ กั้งพี่น้องกั้ง
แคฟิช ตัวใหญ่มาก
หลายครับ อันนี้ก็เป็น วันนี้มาสอนกั้งครับประเทศโปรตุเกสครับผม ป้าพี่น้องไอ้กั้ง นะครับ เสียวลง YouTube ด้วย แต่มึงดู นี่กั้งครับสอนตักเลย นี่กั้งเป็นโตเลยด้วยนี่
คุบเลยคุบคุบ
หนึ่งสอง
คุบลงคุบลงกดลง
ฮึบ ว้าว ไม่ได้
กุ้ง เนี่ยตัวหนึ่งให้ยิ้มเขี้ยวแห้ง
นี่แหละครับ
เรียบร้อย
ผมอ่ะซิมดู
พี่เราจริง
ลูกบ่เข้มอีออกเพิ่นเลี้ยงลูกบ่เข้มเหรอ
ผมไหม
บ่ลูกที่เดือน
ผมอยู่ในนะชิมอยู่
เพื่อนบ้านท้องท้องกับว่าได้ยังไง
ผมไหม ผมผมผม
ว่ามีลูก
ซิมมึงดู
มีลูกในท้อง
แรกกัน
เบื่อนมว่า
เดี๋ยวเห็นแล้วมันวิธีเปิดขวด
บอกเพิ่นเราบอก
ฮะบอกแล้ว
ผมไม่เกี่ยว
เราเราเราเลยว่ามันต้องจุดแบบนี้มันบ่มีปัญหาก็เลยว่ามันเบิร์ดเราก็เลยย่างไปค่ะเลยบอกว่าข้างหลัง
ไปเห็นเจ้านี่เห็นแล้วคนอื่นอยู่